เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้ใครที่อยากได้รถกระบะนะคะฟรีดาวน์ ก็ห้ามพลาดคลิปน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเห็นน้องจ๊ะจ๋าต้องเจอรถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอรีวิวนะคะ น้องจ๊ะจ๋าหยิบคันนี้ขึ้นมานะคะ เป็น Isuzu D-Max ตัวปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Z นะคะ Smart Cab อ๋อไม่ใช่ Smart Cab อ่า เป็น Space Cab นะคะ ตัว Highlander นะคะ สภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูกันว่า ลูกค้านะคะ ถูกใจหรือไม่ หรือว่าต้องการรถรุ่นนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลล้วน ก็ได้รถสภาพสวยคุณภาพเกรด A ไปไว้ใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ ไฟหน้าได้เป็นในส่วนของไฟ multi reflector ไฟ Daytime Running ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็จำทะเบียนนี้ไว้เลย ทะเบียนสองทะบุเท่าทะบุเท่าสามหกเก้าหกนะคะ ทะเบียนค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะ คันนี้ได้กระจังหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมพร้อมสัญลักษณ์นะคะคำว่า Isuzu แล้วก็เจ้าของเดิมติดกระบังลมมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยความ หล่อความเข้มไปอีกนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ คือรถเนี่ยจอดในซองนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ในการรีวิวเนาะ แต่ก็จะพยายามให้เห็นสภาพรถเลยนะคะ ว่าสภาพรถเดิมยังไงเนาะ ก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยโรงงานเลยนะคะ ได้ยางนะคะ ขอบ ได้ยางขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมแม็กปีอ่ายางปี สองพันสิบแปด แม็กก็ขอบ สิบแปด เช่นกัน นะคะ สภาพรถใต้ซุ้มล้อนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนแปลง ไม่มีรอยแก้ไข สภาพบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ก็ได้ไปครบครันพร้อมๆกับตัวรถ มาพร้อมสัญลักษณ์คำว่า Highlander นะคะ ส่วนกระจกตัวนี้นะคะ เป็นกระจก แบบว่าพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวมองข้างให้เรียบร้อย แล้วก็กันสาดนะคะ ก็ติดมาให้นะคะ พร้อมเลย พร้อมฟิล์มนะคะ ขนาดน่าจะประมาณ หกสิบ นะคะ รอบคันด้านหน้า สี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพรถเดิมมากนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ เป็นสภาพเดิมๆ สวยๆ จากโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใต้ซุ้มล้อคันนี้กัน สภาพใต้ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตรงด้านหลังก็จะเห็นคัสซีนะคะ สภาพเดิมๆ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ เห็นเนาะนะคะ ยางอะไหล่เดิมๆ แล้วก็ล้อนะคะ <coughs> อุ้ยต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ จามแล้วหนึ่ง นะคะ ก็คือ อ่า ล้อก็เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ตรงดุมกลางจะเป็นสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะคะ ดูสังเกตรอยล้อนะคะ จะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ รอยล้อแม็กนะคะ สภาพสวยเดิม ใต้ซุ้มล้อยังใหม่ๆเดิมๆไม่มีรอยสนิมนะคะ แล้วก็ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุด เป็นโอ้ยไม่ใช่โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด แล้วก็เป็นในส่วนของตัวท็อปของรุ่นนี้นะคะ แต่เป็นตัวแคป ก็ได้ไปนะคะ แล้วก็มีมองกล้องมองถอยหลัง มี ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียม กระบะ liner อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ นี่เลยกระบะ liner อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ก็ดูกันไปชัดๆนะคะ คืออยู่ในซองนะคะ ทางค่อนข้างจะแคบน้องจ๊ะจ๋าก็เลย มุมกล้องก็เลยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่พยายามดูพร้อมๆกันเนาะว่าความเดิมของรถคันนี้เดิมเหมือนน้องจ๊ะจ๋าบอกหรือไม่เนาะอ่ะ ก็เข้าไปดูในส่วนของใต้คัสซีฝั่งขวานะคะ อันนี้ใต้คัสซีล้อขวานะคะ นี่เลยรอยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยสภาพเดิม นะคะอ่ะดูกันไปชัดๆเลย ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดสภาพรถสวยๆนะคะ เข้ามาจะได้ทันนะคะ แล้วก็อัปเดตให้ดูเร็วๆนะคะอ่า มาถึงภายในกันแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ฟังก์ชันอะไรไปบ้างนะคะสำหรับภายใน นะคะ ภายในก็ไปในส่วนของ อ่ารอยเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆทั้งหมดนะคะ ฝาประตูไม่เคยโดนเปลี่ยน ไม่เคยโดนงัด ไม่เคยโดนโป๊สี ไม่เคยเดิน ดึงแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่พักแขนก็ได้ในส่วนของ เป็นหนังสีน้ำตาล ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ของ รอยเปิดฝาท้ายกระโปรง รอยเปิดอ่า ที่เปิดนะคะ ประตูพูดผิดนะคะอ่ะถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่พับกระจก ปรับกระจกไฟฟ้า ปรับระดับไฟนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนที่ของ เปิดฝาท้ายกับฝาน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ก็คือได้มาครบครันเลย เพราะว่าได้เป็นหุ้มด้วยหนังสีดำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันทั้งสองปุ่มเลย แล้วก็ในส่วนของจอนี้นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ใหญ่ๆไปเลย ไม่มีขอบด้วยนะคะ ตัวนี้ ดูมองกล้องถอยหลังมองจอ มองแผนที่นะคะ ชัดเจนเต็มระบบแน่นอน มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กก็คู่หน้านะคะ คอนโซลสภาพใหม่ แต่ แอร์นะคะยังเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะในส่วนของเกียร์ก็เป็นเป็นออโต้นะคะก็คอนโซลเกียร์ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนะคะคันนี้นะคะไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโลกิโลเมตรนะคะคันนี้ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน ได้รถสภาพสวยใหม่กริบปี สองพันสิบแปด ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครสนใจก็รีบโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะรถสภาพสวยเกรด A แบบนี้นะคะก็มาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของนี่นะคะเป็นน็อตฝา แคปนะคะน็อตตรงแคปด้านหลังนะคะสังเกตรถใหม่ๆนะคะรถเดิมๆจะไม่มีรอยแก้ไขจะไม่มีรอยดัดแปลงมานะคะสภาพก็อยู่เดิม จากศูนย์โรงงานทั้งหมดนะคะ Headroom นะคะก็อยู่ในสภาพสวยใหม่ทั้งหมดนะคะก็คือรถเดิมแน่นอนค่ะน้องจ๊ะจ๋ารับประกันนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะแอร์นะคะพัดลมหรือระบบเครื่องเสียงวิทยุต่างๆนะคะก็คือใช้งานได้ปกติทั้งหมดไม่มีการ ย้อมแมวขายแน่นอนนะคะให้ลูกค้ามาชมรถนะคะ มาชมรถมาสัมผัสรถตัวจริงดีกว่านะคะถ้าดูใน YouTube ไม่สะใจก็มาชมรถตัวจริงดีกว่านะคะเพราะว่าบริษัทเปิดทุกวันอยู่แล้วนะคะก็ น้องจ๊ะจ๋าก็จะ standby อยู่ที่ร้านที่บริษัททุกวันก่อนเข้ามาโทรนัดน้องจ๊ะจ๋าก่อนหนึ่งวันนะคะหรือสะดวกอยู่ใกล้ก็โทรปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยก็ได้นะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการและให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะห้องเครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงบ้างนะคะกับไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเนาะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะตัวนี้นะคะไมล์ สี่หมื่นห้าพัน เชื้อเพลิงดีเซลนะคะก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะก็คือประหยัดน้ำมันแน่นอนเลยนะคะอันดับหนึ่งนะคะมาพร้อมแบตเตอรี่นะคะแบบน้ำนะคะแล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตนะคะตรงนี้จะไม่มีรอยขยับขยับไม่มีรอยขันจริงๆนะตัวนี้เรื่องจริงนะคะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อเครื่องยนต์นะคะก็ค่อนข้างจะใหม่ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะสภาพเครื่องยนต์ก็แห้งๆไม่มีรอยเยิ้มแต่อย่างใดนะคะอ่ะมาดูกันชัดๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าแพนให้ดูเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะตรงไหนที่น้องจ๊ะจ๋าพูดไม่หมดก็ดูในรูปได้เลยนะคะอ่ะ แต่รับประกันนะคะรถสภาพสวยสภาพเดิมขนาดนี้นะคะเครื่องยนต์แน่นมากหนึบมากจริงๆนะคะเพราะว่าไมล์วิ่ง สี่หมื่นห้าพัน กิโลถือว่ารถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยเนาะนี่คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆให้ลูกค้าเห็นชัดๆนะคะมาพร้อมฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบแล้วก็ สติกเกอร์ตรงนี้นะคะก็คือเป็นของติดตั้งมาจากโรงงานเท่านั้นฝากระโปรงทุกอย่างนะคะรอยซีลนะคะรอยเม็ดอาร์ครอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงานนะคะจิกไปนะคะก็จะเจอรอยเล็บแสดงว่าตรงนี้นะคะรถไม่เคยผ่านการโป๊สีพ่นสีมานะคะรถรับประกันความเดิมแน่นอนนะคะตรวจสอบที่มาที่ไปได้เลยนะคะประวัติการซ่อมสามารถตรวจเช็คได้เช่นกันนะคะก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็พยายาม present แล้วก็อัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ